ค่ะทุกคนไอนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าทำไมไอถึงเลือกเอาไข่ตุ๋นมาฝึกบินที่นี่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่แพทนะคะ นาตาลีณัฐนันท์ไพบูลย์กิจค่ะ
ผมวรพงศ์สนิเลาะครูลิฟนะครับ
เป็นไงบ้างคะครูลิฟปีนี้
เป็นคลิปแรกของ <laughs> ปี 2000
2022 เลยนะคะเป็น
ใช่แล้วครับ
EP แรกของเรานะคะ หลายๆคนเนาะไม่รู้ว่า Bird Channel เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ชายแดนกรุงเทพ
อยู่สุดเขตชายแดนกรุงเทพนะคะทุกคน
หนองจอก
ทุกคนมาได้ง่ายมากนะคะ ปักหมุดเนาะในแอป Google Map นะคะ พิมพ์คำว่า Bird Channel Thailand นะคะ ขึ้นปิ้งขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ตรงดิ่งเลยนะทุกคนนะที่ถนนเส้นสังฆสันติสุขเนาะ
ใช่แล้ว
ในหมู่บ้าน The Extenso นะคะ ซอย 25 เราเลี้ยงนกในหมู่บ้านนะคะทุกคนเพราะว่า
ใช่ครับ
นกมันราคาสูงคุณลิฟ่
ใช ใช่
เราก็ต้องสร้างความปลอดภัยนะคะ ให้สำหรับนกของลูกค้าทุกๆท่านนะ ที่นำมาที่โรงเรียนของเรานะคะ แล้วยังไงนะคะ เวลาเปิดปิดของเรานี่คือยังไงคะ
เปิดตั้งแต่กี่โมง9 โมง
9 โมง 9 โมงเช้าเพราะว่าจริงๆอ่ะเราตื่นกันตั้งแต่ 5:30 แต่ว่าต้องชงอาหารนกแล้วก็เตรียมพร้อมนะคะสำหรับการฝึกนกป้อนนกก็คือครูฝึกก็จะวุ่นวายนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ9
ตีห้า <laughs> ใช่แล้ว
โมงเช้านะคะจนถึงเวลา4 โมงเย็นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
เป็นเวลาเปิดปิดของทางโรงเรียนของเรานะคะแล้ว
มีวันหยุดด้วย
มีวันหยุดนะ เราหยุดทุกวันพุธพฤหัสนะคะทำไมถึงหยุดคะครูลิฟคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสัตวแพทย์มาดูแลเรื่องสุขภาพนกอะไรพวก่นี้นะครับ
ใช เอาตรวจเช็คเอาอุจจาระไปเช็คช่อง่ปากนะคะดูเรื่องการหยดลายถ่ายพยาธิตะไบเล็บด้วยนะคะ
ใช ใช่ครับผม
ทีนี้ค่าเทอมล่ะคะคุณครูปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรค่าเทอมบ้างไหม
ก็มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยนะนิดหน่อย
มีนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ค่าเทอมของเรานะคะมีเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่สนใจจะมาฝึกนกเนี่ยเอ๊ะค่าเทอมเท่าไหร่ที่นี่ เริ่มต้นจาก 25,000 บาทนะคะจนถึง 200,000 บาทคือแพงกว่าค่าเทอมนานาชาตินะคะคุณครู
ใช่แล้ว
แต่รับรองเลยนะคะว่าดูแลแบบยิ่งกว่าลูกในไส้ค่ะ
เอาแล้วแม่แพทแล้วค่าเทอมนกเล็กล่ะ
ค่ะ นกเล็กไปอีก
นกเล็กต้องมีด้วยนะ
อ๋อที่นี่นะคะก็ครูฝึกว่างค่ะทุกคนคะ มีนกเล็กที่เป็นพวก forpus ใช่ไหมคะ
Forpus sun conure green cheek
sun conure green cheek
cockatiel
ตั้งแต่โควิดนี่นะมีคนแบบหันมาเล่นนกเล็กเยอะมากเลยนะคะนกเล็กนี่ค่าเทอมน่าจะอยู่สักประมาณ 4,000 เนาะที่เราทำเพราะว่านกเล็กนี่ฝึกยากนะคะทุกคนค่อนข้างที่จะแบบว่าเขามีโลกส่วนตัวเนาะถ้าอายุมากกว่า2เดือนนี่นะทั้งจิกทั้งกัดทั้งหยิกนะคะเพราะว่า5เดือนอย่าง
ใช่แหละ ใช่
forpus 5เดือน6เดือนนี่คือผสมพันธุ์แล้ว
ใช่เขาสามารถผสมพันธุ์ได้แล้วจะดื้อนิดนึง
นั่นนะคะ ค่าเทอมก็จะอยู่ประมาณ 4,000 5,000 แล้วแต่ในราคาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะที่อยากจะเลี้ยงนกบินอิสระนะคะต่อจากนี้จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะเพราะว่าถ้าคุณมาที่นี่ที่เดียวใช่ไหม
ใช่
ที่โรงเรียนฝึกนกบินอิสระ Bird Channel ของเรานะคะเราจะมีขั้นตอนในการดูแลลูกนกของคุณนะตั้งแต่อยู่ในไข่นะทุกคนนะแล้วก็ป้อนเป็นแรกเกิดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
จนถึงไซส์ที่พร้อมฝึกบินอิสระเลยนะคะ
แล้วก่อนที่จะเข้า
เข้ามาโรงเรียนใช่ไหมคะ
มาโรงเรียนเราก็จะมีการตรวจสุขภาพนกก่อนนะครับก่อนเข้าเรียนเพื่อที่ให้ ได้รู้ว่านกสุขภาพแข็งแรงไหมอะไรอย่างนี้
100% เต็มเพราะว่าเนื่องจากว่าทางโรงเรียนของเรานะคะก็จะมีนกเนี่ยที่เป็นนกของลูกค้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีความห่วงในความปลอดภัยของนกของตัวเองนะคะว่าเอ้ยเข้ามาแล้วจะมาติดโรคนกตัวอื่นไหมหรือแม้กระทั่งเราจะเอานกมาเนี่ยความปลอดภัยในโรงเรียนมากน้อยแค่ไหนนะคะก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องตรวจสุขภาพก่อนนำนกเข้ามาโรงเรียนนะคะ
ใช่
สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนกบินอิสระนะคะการซื้อนกลูกป้อนสำคัญมากคือนกนะคะเราเช็คได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณลิฟ
ใช่ครับขนาดตัวที่มีความสมบูรณ์อ้วนกลมแล้วย่อยไว
โชกอาหารเก่งนะเขาจะโชกปึ๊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 กเวลาที่เราเนี่ยจับเขานะคะเขามีการสู้กับมือเราสุขภาพดีเขาก็จะมาตามเสียงของเรานะคะเดินเตาะแตะเตาะแตะเรียกก็มา
ใช่ ที่สำคัญเลยก็คือความสะอาด
ความสะอาดใช่ค่ะไม่ใช่ว่าในตัวมีอุจจาระติดน้ำลายในปากเหนียวช่องปากสกปรกตามขนตามขาตามฝ่าเท้ามีแต่ขี้นกแบบนี้ก็คือไม่ไหวนะคะครูลิฟ
ในตัวนก ตกก่อน ใช่แล้ว
ที่โรงเรียนของเรานะคะรับประกันเลยว่าไม่มีเพราะว่าอะไรนกที่นี่นะสุขภาพดีทุกตัว
แน่นอน นี่ ทุกตัว
แล้วเรานะใช้สเปรย์ในการอาบน้ำนก
ใช่แล้ว
มันเป็นสเปรย์ตัวนี้เลยนะคะสเปรย์นี้เรียกว่าสเปรย์ Bird Channel Cleansing Solution ใช้ได้ในนกที่เป็นนกบินอิสระสมมุติว่าลูกค้านะคะไปบินนกกับเพื่อนๆไปเป็นกลุ่มบินฉีดที่คอนะคะฉีดที่ตัวนกแล้วก็ฉีดในปากนกครูลิฟลองเช็ดออกมาให้ดูหน่อยนะคะว่าพอเช็ดปุ๊บเนี่ยมีอะไรติดปากนกออกมาบ้างนะคะ
ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ
ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดแล้วไม่เป็นอันตรายเลยนะไม่ระคายเคืองเลยกับผิวของนกสามารถฉีดเข้าตาได้เข้าปากได้นะคะตัวนี้ขายมา5 ปีแล้วนะคะ5 ปีแล้วนะคะ คือเราอยากให้ แค่ลูกค้าของเรานะคะให้ความไว้วางใจนะคะกับ Bird Channel นะคะเพราะอะไร เราดูแลนกนะคะของคุณนะคะด้วยความเอาใจใส่ใช่ไหมคะคุณฤทธิ์
ใช่ครับใช่ครับ
ทีมงานมืออาชีพของเรานะคะที่นี่มีครูฝึกถึง3ท่านนะคะป้อนนกได้ให้อาหารนกได้ฝึกนกได้
ป้อนนกได้ ตามนกได้ด้วย
ตามนกได้และดูแลนกประดุจลูกในอ้อมอกเลยก็ว่าได้นะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ทุกคนที่นี่ทำงานด้วยความสุขค่ะแล้วก็มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความรักเพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
ก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
ใช่มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะBird Channel ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะสิ้นสุดกระบวนการละโรงเรียนของเรา บินเสร็จแล้วก็คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
และอีกอย่างหนึ่งมีโรงแรมรับฝากนกด้วย
เวลาผู้ปกครองไปไหนล่ะ
อ้าวก็เอามาฝากที่เรา
ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวติดภารกิจงานศพงานบวชไปต่างประเทศนะคะนี่เลยค่ะกลับมาหาเรานะคะ ปีนี้เรามีโปรเจกต์เลยนะคะ
ใช่
Bird Hotel ค่ะทุกคน Bird Hotel ของเราตอนนี้มีอยู่ 22 ห้องนะคะแต่ยังไม่ออกสื่อเพราะว่า 70% ที่รับอยู่ตอนนี้คือรับลูกค้าตัวเอง
ใช่
ลูกค้าตัวเองที่เป็นลูกค้าที่ซื้อนกกับ Bird Channel แล้ว
ที่ฝึกด้วยนกที่ฝึกจากเราเนี่ยเราจะบินให้ด้วยเวลาเอามาฝาก
วิดีจังเลยเหมือนประมาณว่าสมมติในกอไก่คุณกอไก่เขาซื้อนกเราไปแล้วเอากลับมาฝากคุณลิศปล่อยบินให้ด้วยโอ้โห
ใช่ ปล่อยบินให้ด้วยครับ <laughs> ออกกำลังกาย
ดีมากเลยค่าฝากนกเป็นยังไงคะ
โอ้โหแสนถูกครับบอกเลย
แสนถูกเดี๋ยวแสนแล้วก็ถูกอ๋อไม่ใช่นะคะมาคอนี้อยู่ที่ตัวละ400 บาทนะคะ
<laughs> ใช่
ราคานี้รวมค่าอาหารวิตามินอาบน้ำหยดไหลตะไบเล็บ
ครบวงจร
จะบอกว่าถูกแสนถูกจริงๆค่ะทุกคนไปเที่ยวแล้วสบายใจเนาะ
สบายใจครับสบายใจ
สบายใจกลับมาจากเที่ยวก็สบายใจนกอวบอ้วนสมบูรณ์มากนะคะไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเตรียมนกมาอย่างเดียว
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วก็เงินค่าฝากนก
วันละ 400
<laughs> วันละ400 บาทแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นเช่น
เริ่มต้น
scarlet หรือว่า hyacinth นะคะก็อันนั้นก็จะมีความแบบว่าเรื่องอาหารก็ต้องไม่เหมือนเดิมอันนั้นเป็นเคส by เคสไปนะคะ
ใช่
อ่ะคุณลิฟมี Bird Hotel ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แม่แพทก็มีบริการใหม่นะคะบริการใหม่จากใจนะคะนี่จากหัวใจ
สำหรับปีนี้เลย
สำหรับครูฝึกเราเลยนะคะ อยากดูแลลูกค้าก็คือเป็นบริการไปฝึกนกให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ
คือไม่ต้องเอานกมาโรงเรียน
ไม่ต้องเอานกมาโรงเรียนแล้วนะคะ
ครูฝึกไปหาที่บ้าน
ครูฝึกไปหาที่บ้านเลยนะคะแต่จะต้องมีค่าเดินทางนะคะที่เพิ่มจากค่าเทอมของเรานะคะนี่คือเป็นเคส
<laughs> ใช่
by เคสนะคะเพราะว่าครูฝึกไปทุกหลังไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นเคส by เคสและเคสนั้นต้องเป็นเคสที่สั่งซื้อนกลูกป้อนจาก Bird Channel เท่านั้นนะคะทุกคน ค่ะหลังจากที่ทุกคนนะคะได้ชมคลิปแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ น่าจะมีคนมาต่อคิวฝึกเยอะกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่
ครูฝึกไหวไหม
ไหวอยู่แล้วครับเหมือนกับว่าน่าจะอยากจะให้มาฝึกนกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
นี่ ใช่เพราะว่าอยากจะบอกว่า Bird Channel เนี่ยยืนหนึ่งนะคะเรื่องการดูแลนกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะก็เดี๋ยวจะมีคลิปใน EP ต่อๆไปนะคะเราสองคนก็จะตั้งใจนะคะดูแลนกฝึกนกแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับวงการนกยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็คือยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่ทุกคน
ใช่
นะคะ2022 นะคะ
22
อาจจะช้าไปนิดนึงนะคะ
ช้าเยอะเลยนะครับ
ช้าเดือนนึงนะคะแต่ด้วยไม่เป็นไรค่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะเราก็ขอให้ทุกคนนะคะกิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะเฮงๆปังๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะต่อสู้กับโควิดไปด้วยกันและอยู่กับมันให้ได้นะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมแม่แพทกับครูอลิฟด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะ
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ